ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ ขอแนะนำตัวนะคะ นางสาวณัฐพัฒน์ นราพิมพ์สกุล Head Consulting and Professional Service at True IDC นะก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำสั้นๆ บริษัท True IDC นิดนึงนะคะ True IDC เราเป็น Regional Data Center แล้วก็เป็น Multi Cloud Service Partner กับ Cloud ใหญ่ๆ หลายๆ เจ้านะคะยกตัวอย่างเช่น เอ ดับเบิลยู เอส Google Azure Alibaba Huawei Tencent นะคะ และเราก็เป็น Cloud Service Provider ที่พัฒนา Cloud ของเราเอง แล้วก็ release ให้คนไทยเนี่ยได้ใช้ด้วยกันนะคะตัว Cloud ของเราที่พัฒนาเองเนี่ยจุดเด่นของเราคือมี service ที่เรียกว่า ที เค เอส นะคะ True Kubernetes as a Service เพื่อรองรับเทรนด์การพัฒนา Modernize Application ที่เป็นพวก Container Application นะคะ เอาละค่ะ วันนี้เรามาพูดในหัวข้อเรื่องของ Data Center Trend and Hybrid Multi-Cloud Strategy in Thailand นะคะ ก่อนอื่นเริ่มต้นที่ Data Center Trend ในประเทศไทยและใน Southeast Asia กันก่อน ขออนุญาตเล่าสั้นๆนิดนึง ใน Southeast Asia นะคะ ตลาด Data Center Market Size เนี่ย ถ้าเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือสิงคโปร์ รองลงมาก็คือมาเลเซีย อินโดนีเซีย และไทยแลนด์นะคะ แต่อัตราการ investment ของสิงคโปร์เนี่ยกลับไม่ได้สูงขึ้นตาม Market Size นะคะ เนื่องจาก policy ของรัฐบาลที่มีการจำกัดในเรื่องของ power usage นะคะ แล้วก็ในเรื่องของอาการขึ้น Data Center ของ provider ต่างๆ ด้วยก็จะมีข้อจำกัดมากมายนะคะ แต่ประเทศที่มีอัตราการ investment ที่สูงที่สุดใน Southeast Asia คือมาเลเซียนะคะ มาเลเซียเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากนโยบายของรัฐบาลนะคะในการสนับสนุนในเรื่องของ digital economy นะคะการสนับสนุนในเรื่องของ connectivity infrastructure นะคะที่มีเป้าหมายในการที่จะทำให้มีอินเทอร์เน็ต bandwidth เนี่ยระดับ international เนี่ยระดับหลักหลายร้อยจิกเลยนะคะ แล้วในไทยล่ะเป็นอย่างไร ในประเทศไทยเองก็เหมือนกันนะคะ เรามี Data Center Provider จากต่างประเทศ สนใจเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยหลายหลายเจ้า และก็มีอัตราการเจริญเติบโตของ Data Center ในไทยเนี่ยสูงถึงปีละ ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยกตัวอย่างกลุ่มที่มาลงทุนในประเทศไทยนะคะ อย่าง อี ที เอ็กซ์ Everywhere จากออสเตรเลียนะคะ จากมาเลเซีย จาก Japan นะจากสิงคโปร์ และยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่สนใจมาลงทุน Data Center ในประเทศไทยก็คือกลุ่ม Cloud Service Provider เมื่อไม่นานมานี้เอง ถ้าทุกคนได้เห็นข่าวจะมีของ Google ที่ประกาศออกมาว่าจะมีแผนมาลงทุน Data Center ในไทย เพื่อขยาย Regional ของ Cloud Platform ของเขา การขยาย Cloud Platform ของ Cloud Service Provider ใหญ่ๆเนี่ยมาลงทุนในหนึ่ง region อย่างน้อยๆเนี่ยต้องการถึง สาม Data Center เพื่อให้มี สาม Availability Zone เพื่อตอบโจทย์มาตรฐานของเขานะคะ แล้วก็อย่าง เอ ดับเบิลยู เอส ก็เหมือนกัน เขามีการขยาย Data Center ตั้งแต่หลายปีมาแล้วนะคะในการขยายตัว Pop ซี ดี เอ็น ยืดลงมาในประเทศไทย แล้วก็มีแผนที่จะมาขยาย Regional กับประเทศไทยในอนาคตด้วยเช่นกัน ที่เราเห็นแล้วว่าการเติบโตของ Data Center เนี่ยจะมาจาก Cloud Service Provider เป็นหลักเหมือนกันนะคะ ทีนี้การที่เกิด Cloud Service Provider ก็จะได้ให้เกิด Data Center ที่เรียกว่า Hyperscale Data Center นะคะ อันนี้เรามาดูว่า portion สัดส่วนของ Hyperscale Data Center กับ Non Hyperscale Data Center เทรนด์จะเป็นยังไงนะคะ Hyperscale Data Center คือ Data Center ขนาดใหญ่ ใช้พลังงานการประมวลผลมหาศาลเลยนะคะ แล้ว Hyperscale Data Center ณ ปัจจุบันนี้มีประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย กว่าแห่งทั่วโลกเลยนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะตั้งอยู่ที่สหรัฐอเมริกา แต่อัตราการเจริญเติบโตเนี่ยที่รวดเร็วเนี่ยจะเกิดอยู่ที่ยุโรปและเอเชียแปซิฟิกบ้านเรานี่เองนะคะ โดยเฉพาะในจีนแล้วก็อินเดีย และการลงทุนตัว Hyperscale Data Center ขนาดใหญ่ เกินครึ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยจะมาจาก Cloud Service Provider เป็นหลักอย่าง Amazon อย่าง Microsoft นะคะ และในอนาคต Google และ Alibaba เอง เขาก็จะก้าวมาสู่การลงทุน Data Center ระดับ Hyperscale ในอนาคตอย่างสูงด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้จากกราฟเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในปี สองพัน สองพันยี่สิบห้า นะคะ สีฟ้าๆเนี่ยค่ะ อัตรา demand ของ Hyperscale Data Center เนี่ยจะเริ่มมีมากกว่า Non-Scale Hyper Non Hyperscale Data Center แล้วนะคะ แล้วก็จะสูงไปในอนาคตอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว เนื่องจากทุกวันนี้เรามีpipeline ของ Hyperscale Data Center ทั่วโลกเนี่ยประมาณ สามร้อยสิบสี่ แห่งนะคะ เพราะฉะนั้นในอนาคตข้างหน้าปี สองพันยี่สิบหก Hyperscale Data Center จะมีถึงประมาณพันกว่าแห่งทั่วโลกเลย และปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิด Hyperscale Data Center ข้อแรกคือความต้องการของ End User องค์กรต่างๆ นี่แหละ ที่อยากใช้ Cloud Computing มากขึ้น ต้องการใช้ ดิจิตอลมากขึ้น ขยายเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือการสนับสนุนของนโยบายของรัฐบาลนะ ยกตัวอย่างในประเทศไทยเองเนี่ย ถ้าเราเข้า บี โอ ไอ ได้เนี่ยเขาก็จะมีอัตราสิทธิพิเศษทางภาษีถึง แปด ปี มีอัตราไฟฟ้าพิเศษให้ด้วยเหมือนกันนะคะกับผู้ที่ลงทุนในเรื่องของ Data Center และผู้ที่ให้บริการ Cloud นะคะและในประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก Hyperscale Data Center เนี่ยคาดว่าจะมีเม็ดเงินลงทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ และตลาดที่ทำให้เกิด Hyperscale Data Center ในไทยเนี่ยก็คือตลาดของ Cloud Computing นั่นเองนะคะซึ่งคาดว่าน่าจะสูงถึง เจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะคะในปี สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทย นอกเหนือจากที่เป็นตัวที่key ปัจจัยที่ทำให้เกิด Hyperscale Data Center แล้วนะคะ มันมี Key Growth อะไรหลักๆอีกที่ทำให้ Data Center มีการเจริญเติบโตที่สูงขึ้นนะคะ ตัว key หลักๆ ตัวแรกเลยคือ Internet of Things นะคะเป็นอินเทอร์เน็ตสำหรับเครือข่ายของอุปกรณ์ ไอ โอ ที device ต่างๆนะคะ ซึ่งเทคโนโลยีเครือข่าย ห้าจี เนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่สนับสนุนให้เกิด ไอ โอ ที Solution ไอ โอ ที device เกิดขึ้นมากมายทั่วโลกนะคะ ประกอบกับ การสนับสนุนส่งเสริมของนโยบายของรัฐบาลอีกเช่นเดียวกัน ถ้าอย่างในประเทศไทยเลยเราได้ยินอยู่แล้วว่าเป็น Thailand สี่จุดศูนย์ นะคะ ก็จะทำให้เกิดพวก Smart City Smart University ในประเทศไทย และแม้แต่กระทั่งองค์กรภาคเอกชนนะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างกลุ่ม ซี พี นะคะ ในกลุ่ม Agriculture เราก็ทำพวก Smart Solution ทำพวก Smart Farming นะคะ และในกลุ่ม Property ก็จะมีพวก Smart Living อย่างพวก ซี ซี ที วี Smart Home นะคะ แล้วก็กลุ่ม Logistics เองนะคะ ก็มีพวก ไอ โอ ที device เอาไว้สำหรับ tracking drive เรื่องของ Business Accelerator ทั้งหลายนะคะ ถัดมาเทรนด์ของการใช้ Cloud Storage นะที่มีมากถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในปีนี้เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะการใช้ Cloud Storage ค่อนข้างใช้ง่าย ใช้ได้จากทุกที่ทุกเวลา ข้อมูลมีความคงทนไม่เปลี่ยนแปลง มีการการันตีเรื่องของ เอส แอล เอ ของ Cloud Service Provider นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของต้นทุนเองก็เหมือนกันนะคะ ใช้ Cloud Storage Save Cost เพราะว่าเป็น Pay per use model Use case ที่ใช้ Cloud Storage โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นองค์กรนะคะก็จะใช้สำหรับ การเก็บข้อมูล Backup การ Archive Data เพื่อตอบโจทย์ Audit นะคะ ในส่วนของ Cloud Storage ถ้าเราเกี่ยวข้องกับเรามากที่สุด อาจจะขออนุญาตยกตัวอย่างแอปของ True ไอ ดี มันก็จะมีฟังก์ชันหนึ่งนะคะที่มีการแถม Cloud Storage Free Free Space นะคะให้กับ End User สามารถใช้กันได้อย่างแพร่หลายนะคะ ถัดมาในเรื่องของการเติบโตของโปรเจกต์ Submarine Cable ก็คือเคเบิลใยแก้วนำแสงใต้น้ำนั่นเอง สมัยก่อนเนี่ยเคเบิลใยแก้วนำแสงจะถูกโอนแล้วก็ operate by telecom telco company นะคะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยพวก Submarine Cable ใยแก้วนำแสงใต้น้ำเนี่ย ถูกโอนและ operate ด้วยในกับกลุ่ม Cloud Service Provider ใหญ่ๆ อย่าง Amazon Microsoft Google ต่างๆนะคะที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะเพื่อที่จะมีการเชื่อมต่อให้เกิดท่ออินเทอร์เน็ต เกิดท่อ private link ระหว่าง Data Center ในแต่ละ region ทั่วโลกเข้าด้วยกันนะการที่เกิดโปรเจกต์ใหญ่ๆ แบบนี้ก็เป็นตัว driven ให้เกิดการเติบโตของ Data Center อีกเช่นเดียวกันนะคะและอันสุดท้าย ธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะคะมีการมาใช้ Cloud Platform Cloud Computing ต่างๆ มากขึ้นด้วย อย่างปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยใช้ถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีที่แล้วใช้เพียงแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เนื่องจาก เอส เอ็ม บี เนี่ยสามารถที่จะโฟกัสในการ deliver ธุรกิจของเขาได้โดยตรงเลย โดยไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเสียเวลาในการ set up infrastructure นะคะ ทีนี้เราเห็นแล้วว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ Data Center เกิดการเจริญเติบโต แล้ว Data Center จะเติบโตไปในแนวทางไหนนะคะ อันดับแรกจะโตไปในแนวทาง Data Center Automation นะคะก็คือจะมีการใช้พวก Robotic Process Automation อาร์ พี เอ นะคะพวก เอ ไอ เข้ามาบริหารจัดการ Data Center ให้เป็น Automation มากขึ้นนะคะ อันที่สอง Data Center จะโตไปในทาง Edge Computing นะคะเนื่องจากเรามีตัวเทคโนโลยีเครือข่าย ห้าจี อีกเช่นเช่นเดียวกันนะคะที่มาเป็นตัวสนับสนุนในส่วนนี้ End User หรือองค์กรเนี่ยมีการพัฒนาพวก Smart Solution เนี่ยพวก ไอ โอ ที พวก เอ ไอ เนี่ยมากขึ้นก็เลยทำเป็นจะต้องให้ Data Center เลยจำเป็นต้องเป็น Decentralized Computing Power เพื่อให้เกิดการประมวลผลที่ใกล้กับแหล่ง Data ของ End User มากที่สุด จึงเกิด Edge Computing Data Center ขึ้นนะคะและอันสุดท้าย เรื่องของ Sustainability นะคะและก็การใช้พลังงานหมุนเวียน Sustainability คือความยั่งยืนนะคะ จากรายงานเนี่ยพบว่า Data Center เนี่ยใช้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ Energy Consumption เท่านั้นเองนะคะ ในขณะที่ Workload ของ Data Center ตั้งแต่ปี สองพันสิบ เนี่ยมีการเติบโตที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่กลับไม่พบว่า ตัว power consumption ของ Data Center จะโตตามเลยนะคะ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าผู้ให้บริการ Data Center เนี่ยใช้เทคโนโลยีที่มีความรับผิดชอบและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอดนะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่น Google Microsoft นะคะเขาเขามองหาพื้นที่ในการตั้ง Data Center ในทวีปยุโรปเนี่ยก็เลือกประเทศสวีเดน เพราะเป็นประเทศที่มีพื้นที่ที่มีอากาศเย็นนะคะเพื่อที่จะลดพลังงานการระบายความร้อนของเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็อย่างเช่นการใช้พวกเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้ใช้พลังงานน้อยๆ เกิด power efficiency มากๆ อย่างเช่นการสร้างเทคโนโลยีใหม่ของ ซี พี ยู การ build storage พวก เอ็น วี เอ็ม อี ต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะ และอย่างยกตัวอย่าง Cloud Service Provider ใหญ่ๆ อย่าง Google แล้วก็ Microsoft เขามี target target plan เอาไว้เลยว่าในปี สองพันสามสิบ เนี่ย carbon free ใน Data Center ของเขาเนี่ยจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ของ Amazon เนี่ย carbon free จะอยู่ที่ปี สองพันสี่สิบ นะคะ และในปี สองพันยี่สิบห้า Amazon ก็ aim ว่า Target ของเขาจะใช้พลังงานหมุนเวียน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของเทรนด์ของ Data Center ในอนาคตนะคะ ในประเทศไทยเอง ขออนุญาตยกตัวอย่าง True IDC นิดนึง เราเองก็เป็นตลาด Data เราเป็น provider เจ้าเจ้าใหญ่ในประเทศไทยเหมือนกัน แล้วเราก็มีการขยาย Data Center อยู่ณจุดปัจจุบันนี้ เพื่อรองรับกับ Cloud Service Provider ต่างๆ ทั้งในไทยและต่างประเทศที่จะมาลงทุน ซึ่งเราก็คำนึงถึงเรื่องของ sustainability เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ เราเห็นแล้วว่า Data Center เนี่ยจะไปในแนวทาง Hyperscale และจะโตขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ Hyperscale จะเกิดจาก Demand ของ Cloud Service Provider เนื่องจาก End User ต้องการใช้งาน Cloud มากขึ้น องค์กรต้องการใช้งาน Cloud มากขึ้น ทีนี้ Cloud Trend เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้จะเป็น report จาก Flexera นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง State of Cloud Reporting นะคะ มี Cloud Trend Highlight เนี่ยมาแชร์วันนี้อย่างอย่างนี้นะคะ Cloud Trend เนี่ยองค์กรจะคำนึงถึง FinOps เป็นหลักละนะคะ FinOps คืออะไร คือการคำนึงถึง Cost Saving Cost Optimization นะคะ เริ่มตั้งแต่กระบวนการของ Analysis นะคะเพื่อที่จะ สามารถที่จะดูพวก Cloud Spending ในแต่ละเดือนได้ โดยการทำ tagging labeling นะคะ เพื่อให้เห็น Service ไหนใช้มากที่สุด บี ยู ไหนใช้เยอะที่สุดนะคะ หลังจากนั้นก็ทำ benchmarking นะคะ เพื่อ measure performance ว่า under หรือ over provisioning เกินไปหรือเปล่านะส่วนอันที่ สาม พอ benchmark เสร็จปั๊บ ก็ทำการ optimize มันนะคะ คือการทำ right sizing ให้ถูกกับกับสิ่งที่เรา provisioning นะคะ ให้ถูกต้องกับ workload ที่เข้ามาใช้งาน นอกเหนือจากการทำ right sizing แล้วเนี่ย cost optimization ก็มีโดเมนอื่น ๆ อีกยกตัวอย่างเช่น การใช้ latest technology ของ cloud นั้น ๆ นะคะ ยกตัวอย่างของ เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ย เราก็ควรที่จะมาใช้ตัวที่เป็น เอ็ม ไฟว์ แทน เอ็ม ทรี Instance นะคะ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นราคาที่ถูกลง Disk มาใช้ จี พี ที แทน จี พี ทู นะคะ หรืออย่างใช้ตัว Graviton Instance นะคะ เพื่อให้ใช้งานกับกลุ่ม อาร์ ดี เอส หรือจะทำหรือจะไปใช้งานกับกลุ่ม อี เค เอส นะคะเหล่านี้ก็จะเป็นโดเมนที่ทำให้เกิด cost optimize และการทำ pricing model ที่ถูกต้องก็จะช่วย optimize เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นการทำ อาร์ ไอ การทำ saving plan มี commitment การ usage ที่เราจะใช้งานนะคะ และการทำพวก elasticity การทำ auto scaling การทำ stop start script ของ instance ให้ทำงานตามเวลาที่ต้องการ ไม่ใช้งานก็หยุดมันนะคะ เหล่านี้ก็จะเป็นกลุ่มของ optimization และอันสุดท้ายของ FinOps ก็คือ negotiation นะคะ negotiation ก็คือไปการต่อรอง การทำ commitment contract นะอย่าง อี ดี พี อย่าง อี เอ Enterprise Agreement กับ Cloud Service Provider ต่างๆ โดยการ commit ยอดที่เราจะใช้และจำนวนปีที่เราจะใช้นะคะ เพื่อให้เกิด discount ที่มากกว่า price list ที่เราจ่ายอยู่ณปัจจุบันนะนี่ก็จะเป็นเทรนด์แรก ส่วนอันที่สองก็คือ Cloud Native นะคะ Cloud Native เนี่ยจากรายงานของ Flexera พบว่าอย่างอองค์กรส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มหันมาใช้ Cloud Native บน Cloud Provider มากจาก tool มากกว่า tool ต่างๆ ที่มาจาก Traditional หรือ Third Party ยกตัวอย่างเช่น Infra as a Code นะคะของ เอ ดับเบิลยู เอส พวก Cloud Formation ของ Microsoft นะคะมีการใช้งานที่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับ Ansible และ Terraform นะคะที่มีการใช้งานลดลงนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการใช้เทรนด์ของ Cloud Native Cloud Native ยังมีโดเมนอื่น ๆ อีกนะคะที่สามารถเติมเต็มผู้ใช้บริการ Cloud นะคะโดเมนแรกยกตัวอย่างเช่น ทางด้าน Networking นะคะก็จะมีพวก วี พี เอ็น as a Service นะคะมีพวก Elastic Load Balance นะคะมี N A T Gateway ใช้ได้เลยนะคะไม่ต้อง build ทีนี้โดเมนถัดมาก็คือกลุ่มโดเมนที่ support เรื่องของ Application Containerize ก็คือ Kubernetes as a Service นะคะ ซี ไอ ซี ดี Cloud Native นะถ้าในกลุ่มของ Big Data ก็จะมี Cloud Native รองรับหมดเลยนะคะก็คือตั้งแต่ Data Lake นะคะรวบรวมข้อมูลทำ อี ที แอล Cleansing นะคะทำ Analysis ทำ Data Warehouse ไปถึง Data Virtualization เหล่านี้เราสามารถที่จะเลือกเป็น Cloud Native Service ได้เลยนะคะหรืออย่างกลุ่มอื่นๆ อย่าง ไอ โอ ที as a Service นะคะและอันสุดท้ายเลยก็คือ Cloud Native ทางด้าน Operation ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งลง log server อีกต่อไปนะมี log มี logging มี monitoring มี tracing application แบบ Cloud Native ให้เลือกใช้งานได้ทันที เพราะฉะนั้นตัวที่ สอง ถึงเป็นเทรนด์ที่มาแรงในปัจจุบันนะคะอันที่ สาม ก็คือการเติบโตของกลุ่ม เอส เอ็ม บี นะคะซึ่งอธิบายไปแล้วในรอบแรกของ Data Center นะเนื่องจาก เอส เอ็ม บี โฟกัสใน Business นะสามารถที่จะใช้ Cloud Service ได้ทันที อย่างยกตัวอย่าง Cloud Native ตะกี้ เอส เอ็ม บี ก็ไปใช้ได้เลยนะคะแล้วก็ทำให้เขาไม่ต้องอกังวลในเรื่องของการจ่ายพวก upfront cost ด้วย ต้องลงทุน infrastructure ไปก่อนโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าจะมีคนมาใช้มากน้อยแค่ไหน เขาไปใช้บริการ Cloud Pay as you go ดีกว่านะคะส่วนอันสุดท้ายอ่าอันนี้จะเข้ามาสู่หัวข้อ Hybrid Multi Cloud แล้วนะคะ คือ Organize เนี่ยใช้ Multi Cloud เนี่ยมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นเทรนด์ในปัจจุบันและในอนาคตด้วยนะคะ จากภาพจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่า Multi Cloud อะค่ะใช้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะคะ และถ้าเรา zoom in ไปใน Multi Cloud แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะพบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็น Hybrid Cloud Approach นะคะ และใน เก้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคืออะไร แบ่งออกเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็น multiple public cloud นะคะอีก สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองเป็น multiple private cloud นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ของ Hybrid Multi Cloud ในปัจจุบันและในอนาคตนะคะ การเกิด private cloud Hybrid Cloud Multi Cloud มาได้ยังไง เริ่มจาก private cloud ก่อน private cloud คือ private cloud ที่เราเป็น owner infrastructure ของเราเอง เป็นเจ้าของฮาร์ดแวร์เองนะคะกำหนดสิทธิ์ความปลอดภัยได้ด้วยตัวเองกำหนด service ที่จะใช้ด้วยตัวเองนะคะ ก็จะมี service ที่จะให้ใช้ตามที่ต้องการนะคะ แต่ บางครั้ง service เหล่านี้มันไม่พอต้องการสเกลต้องการขยาย แต่มันล็อกด้วย capacity ที่ private cloud ละนะคะ เพราะฉะนั้นทำอย่างไรให้เกิดขยายการขยายได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็ไปต่อเป็นไฮบริดเพื่อที่จะไปใช้บริการของ Public Cloud นะคะในการขยาย workload การ scalable นะคะหรือการใช้ฟังก์ชันอื่น ๆ ที่ private cloud ไม่มี ยกตัวอย่างเช่น Hybrid เพื่อต่อไปเป็น backup ดี อาร์ solution นะคะ ทีนี้การต่อไป Public Cloud เจ้าเดียวก็ไม่เพียงพออีกนะคะ เนื่องจากว่า service ต่างๆ บนบนคลาวด์เจ้าใดเจ้าหนึ่งเนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะคะ ก็เลยต้องมีการขยายต่อแบบ Multi Cloud นะคะไปยัง Public Cloud เจ้าอื่นๆนะคะเพื่อที่จะใช้จุดแข็งของคลาวด์อื่นๆ นั้นๆนั้นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการใช้ Analytics ซึ่งอีกคลาวด์อีกเจ้าหนึ่งอาจจะมีจุดแข็งมากที่สุด การทำพวก Virtualized Dashboard อีกคลาวด์หนึ่งก็จะมีจุดแข็งมากที่สุดนะคะทำไมการเป็น Hybrid Multi Cloud Strategy เนี่ยถึงถึงจำเป็นต้องใช้ในปัจจุบันนะคะ จากภาพเนี่ยในการเชื่อมต่อเนี่ยค่ะเราจะเห็นได้ว่าอันดับแรกเลยเนี่ยการเชื่อมต่อแบบหลายๆ คลาวด์เข้าด้วยกันเนี่ยเราจะหลีกเลี่ยงในเรื่องของ vendor lock-in นะคะไม่ต้องผูกขาดกับเทคโนโลยีของคลาวด์เจ้าใดเจ้าหนึ่งนะคะอันที่สองเราสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดของคลาวด์นั้นๆได้หรือหรือเรียกว่า best in class อันที่ สาม ก็คือเราสามารถ control Data ความปลอดภัยที่อยู่ใน private cloud ได้ด้วยตัวเอง เนื่องจากเป็น private cloud ที่เป็นเราสามารถเป็น owner และดูแลการจำกัดการเข้าถึงของเราได้ด้วยตัวเองนะคะ อันนี้เราก็สามารถที่จะ comply พวก regulator ทางด้านความปลอดภัยของข้อมูลได้ง่ายด้วยนะคะ อันที่ สี่ ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพและเพิ่ม Data Resiliency ความทนทานได้ดียิ่งขึ้น และอันที่ ห้า การใช้ Cloud Computing ก็จะเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดในราคาที่เหมาะสมที่สุดนะคะ ทีนี้ตัว Multi Hybrid Multi Cloud ที่มันเป็นเทรนด์อยู่ปัจจุบันนี้จาก report เขาเอาไปทำอะไรไปใช้ use case ไหนมากที่สุดนะคะ use case แรกเลย อันดับแรกเลยก็คือเอาไปทำพวก app silo deploy แอปที่มีฟังก์ชันที่แตกต่างกันบนคลาวด์แต่ละรายที่แตกต่างกันนะคะ อันที่สองเอาไปทำเป็น ดี อาร์ Service ดี อาร์ Solution ระหว่างคลาวด์นะคะ ส่วนอันที่ สาม ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยน Data Integration ระหว่างคลาวด์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น Data มาจากจากหลาย Multi Source นะคะ แล้วก็เอามาประมวลผลสักที่คลาวด์ใดคลาวด์หนึ่ง แล้วก็ไปแสดงผลอีกคลาวด์หนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Top three ของการใช้ Hybrid Multi Cloud Use Case นะคะ ทีนี้เวลาใช้ตัว Multi Cloud เราจะเห็นว่ามันมี cloud หลาย ๆ เจ้า สิ่งที่องค์กรต้องการก็คือจะทำอย่างไรให้สามารถที่จะ manage cloud ได้ด้วย tool เดียว หรือ centralized management tool นะคะ tool tool นั้นเราจะเรียกว่า Cloud Management Platform หรือ ซี เอ็ม พี นั่นเองนะคะ ซี เอ็ม พี เนี่ย องค์กรเนี่ยเทรนด์ของปีนี้เขาเอา ซี เอ็ม พี มาทำอะไรในการ manage cloud นะคะในการ manage multi cloud อันดับแรกก็คือ ซี เอ็ม พี เอามา manage ในส่วนของ security นะคะยกตัวอย่างเช่น ดูว่าเปิด multi factor authentication แล้วหรือยัง root privilege access เปิดถูกที่ถูกทางไว้หรือเปล่านะคะหรืออย่างเช่นมีการ change เกิดขึ้นใน cloud environment ตัว security function เนี่ยบน ซี เอ็ม พี ก็จะ alert ให้เรารู้นะคะหรือการทำพวก automate security fixing ด้วยฟีเจอร์ของ security tool ตัวนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น goal อัน goal อันแรกเลยที่ใช้ ซี เอ็ม พี ส่วนอันที่ สอง ก็คือใช้ ซี เอ็ม พี มาทำ cost management ระหว่าง multi cloud นะคะส่วนอันที่ สาม ก็คือเอา ซี เอ็ม พี มา governance นะคะทำ policy รวมนะคะ distribute ไปในแต่ละ cloud กำหนด policy จากที่เดียว อันสุดท้ายก็คือเอามา manage จัดการการใช้งาน cloud ละ อย่างเช่นการ centralize deploy instance การทำ script stop start จากที่เดียว แล้วก็ deploy ไปยังทุกๆ multi cloud นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของทำไมการใช้ True ซี เอ็ม พี บน Hybrid Multi Cloud ขออนุญาตยกตัวอย่างภาพให้เห็นง่ายๆ ชัดๆ ว่าการเกิด Hybrid Multi Cloud เนี่ยหน้าตาไดอะแกรมมันเป็นยังไงนะคะ หน้าตาไดอะแกรมในการทำ Hybrid Multi Cloud ก็จากซ้ายมือเป็น Private Cloud ของลูกค้านะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่าง ไอ ซี ซี นะ เนื่องจากเราเป็นบริษัทที่สามารถให้ True IDC Connect เชื่อมไปยัง Multi Cloud ในแต่ละทุกๆที่ได้หมดเลย ทั้ง Public Cloud ที่อยู่ในประเทศไทย และ Public Cloud ที่อยู่ต่างประเทศ และไม่ว่าจะเป็นประเทศที่อยู่ใน Region สิงคโปร์หรือ Region อื่น ๆ เราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ อย่างลูกค้าในกลุ่ม True เองในกลุ่ม ซี พี ก็เหมือนกันนะคะยกตัวอย่างมีการต่อแบบ Multi Cloud ไปยัง Oracle Cloud ที่แฟรงก์เฟิร์ตนะต่อ เอ ดับเบิลยู เอส Azure ที่สิงคโปร์นะคะก็จบด้วย True IDC Connect Solution ของเรานะคะ ถัดมา use case ที่ทำตัว Hybrid Multi Cloud ที่ Success บน True IDC เองนะคะ ก็คือ Solution ของ Video Conference หรือเรียกว่า VRoom น่าจะเคยได้ยินกันบ้างนะคะ อันนี้เราให้บริการฟรีนะการใช้งานไม่ได้ใช้งาน VRoom ในประเทศไทยอย่างเดียว เนื่องจากการตอบโจทย์ของกลุ่ม ซี พี เนี่ย เราต้องตอบโจทย์ใน regional อื่น ๆ ด้วย อย่าง China สิงคโปร์ เวียดนาม มาเลเซีย เพราะฉะนั้นเรามีการ deploy edge computing ของ Video Conference เพื่อให้ได้ให้ได้ระดับ High Def เนี่ยที่ region อื่น ๆ นะคะ ก็จะเป็นการ deploy แบบ Hybrid Multi Cloud Multi Region ค่ะ use use case ถัดมานะคะ ขอโทษด้วยนะคะ โอเค ขอโทษค่ะ use case ถัดมานะคะ ก็จะเป็น use case ที่ใช้ multi cloud เลยเพื่อทำหน้าที่แตกต่างกัน ใช้ best in class ของแต่ละ cloud มาทำหน้าที่จริง ๆ อย่างตัวนี้จะเป็นกลุ่มประมวลผลของ Big Data Data จะรวบรวมอยู่ที่ True IDC ใน Thailand Node นะคะ แล้วก็เชื่อมด้วย True IDC Connect ไป เอ ดับเบิลยู เอส และ Google นะคะ เพื่อใช้ฟังก์ชันของ Google ทำ Analytics นะคะ แล้วก็ เอ ดับเบิลยู เอส ทำ Machine Learning แล้วก็จัดการ manage ด้วย True IDC ซี เอ็ม พี นะคะ Cloud Management Platform และอันสุดท้ายเป็นตัวอย่างของการเชื่อมต่อ Hybrid อ่านะคะเพื่อทำให้ดูใช้ True IDC Cloud เนี่ยเป็นเป็น ดี อาร์ Site นะคะทำ Backup และเป็น ดี อาร์ Site ต้นทางก็เป็น private ของลูกค้านะคะ แล้วก็การเชื่อมต่อแบบ local กันเองเนี่ยก็จะได้speed ของ เอ็ม พี แอล เอส local network ที่สูงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสุดท้ายของการเชื่อมต่อที่จะให้เห็นภาพจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เองเนี่ยสรุปได้ว่าเทรนด์ Data Center เนี่ยจะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง และจะเป็น Hyperscale Data Center นะคะ ตัวที่ drive ทำให้เกิด Hyperscale Data Center ก็คือ Cloud Service Provider แล้ว solution ที่องค์กรจะเอามาใช้ในเรื่องของ Cloud Computing ก็คือ Hybrid Multi Cloud Strategy นั่นเอง วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณคุณณัฐพัชญ์จาก True IDC เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรใน session Keynote แรกของวันนี้ค่ะ กับการอัปเดตเทรนด์ของ Data Center และการวางแผนกลยุทธ์